Flaming Tornado ช่วย สุดยอด Waterfall Basin โอ้ยนี่จะเป็นการอุ้ยอุ้ยอุ้ยเท่มาก อุ้ย อุ้ย เอ้อุ้ยอันนี้จะเป็นท่าของ
Didn't even get to cross.
โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยผม วันนี้ผมจะมารีวิวแอดออน Demon Slayer นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ทุกคนเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจกันนะครับ ก็ อันนี้ผมเพิ่งลงแอดออนเสร็จนะครับ ก็ให้เราทำการวิธีการออกจากสำหรับใครที่ลงแอดออนเสร็จแล้วนะฮะก็ทำตามผมเลยนะฮะ ก็คือ ทำการตอนนี้เราถือของไอ้นี่อยู่ใช่ไหมเนี่ยสังเกตได้ว่าเราถือที่นั่งสมาธิฮะที่มันคล้ายๆคนนั่งสมาธิฮะทุกคนก็ให้เราทำการ กดไปช่องอื่น ช่องไหนก็ได้นะครับ ปึ๊บช่อง4ช่อง5ก็ได้นะฮะ มันจะมีข้อความเขียนว่า look down to assign family ก็คือเลือกตระกูลของเรานะครับ โอเคพอกดไปที่ เนี่ยตอนแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็เราให้เรากดไปที่ช่องอื่นฮะแล้วก็กด มอง look down ก็คือมองไป มองลงไปนะฮะก็คือมองก้มหัวไปนะฮะ นี่นะครับมันก็ทำการสุ่มให้เราครับว่าเราจะได้อยู่ตระกูลอะไรนะครับ นี่ฮะ อย่างเช่นในเคสนี้เราได้อากาสึมะนะครับโอเคแต่ละตระกูลอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ ก็คือมันจะสุ่มนั่นเองนะครับ โอเคนะครับหรือบางตระกูลมันจะได้มีเพิ่มความเร็วหรือว่าได้ชุดอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะทุกคน นะครับก็ก่อนอื่นนะฮะ ก็ให้เราทำการพิมพ์นะครับ ตามผมเลยนะฮะอันนี้อย่าลืมเปิดคำสั่งนะฮะ กดมาที่ setting นะครับ อันนี้ลงต้องลง add on ก่อนนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะ นี่ก็วิธีลงอยู่ท้ายคลิปนะครับก็ให้เราทำการ ไหน นี่นะฮะตรงนี้เลื่อนลงมาตรงนี้นะมาที่เกมนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมา กดเปิด activate chest นี่ฮะจะเป็นการเปิดคำสั่งนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ตามผมเลยฮะ นี่นะครับ scoreboard player มีตัว S ด้วยนะ แล้วก็คำว่า set แล้วก็ตัว at แล้วก็ s แล้วก็ skill ตามด้วย 999 นะฮะ อันนี้ให้ทุกคนแคปหน้าจอนะไม่ต้องแคปหรอกแค่หยุดคลิปแล้วก็เขียนตามนะฮะ นี่ถ้าใครมี2เครื่องก็สะดวกหน่อยนะฮะเอาอีกเครื่องหนึ่งดูแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งเขียนก็ได้นะฮะ หลังจากนั้นก็กดไปเลย ปึ๊บโอเค นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะให้เราทำการพิมพ์คำสั่งนี้ก่อนใช้ skill นะครับถ้าไม่พิมพ์นะมันจะใช้ไม่ได้นะโอเค แล้วก็มาที่นี้สังเกตว่ามันจะยังใช้ไม่ได้นะเพราะเรายังไม่เนี่ย but it seems you are not trained yet ก็คือแบบ คุณยังไม่เรียนรู้ เฉยเรียนรู้วิชาอะไรพวกนี้นะ เหนือใช่มาไงวะ โอเคนะครับก็ให้เราทำการ ไปที่ บล็อกหญ้านะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีหนังสืออยู่นะครับ Book of Flame Book of Water นะอันนี้จะเป็นปานวารีนะฮะปานน้ำ ก็จะมีหลายปานเลยฮะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะฮะลองปานน้ำแล้วกันปานวารีให้เราทำการกดค้างไปที่หนังสือนะครับ เห็นไหมได้แล้วโอเคนะครับเมื่อทำการกดค้างหนังสือนะครับจะมีข้อความนะฮะ You have joined Demon Slayer Corps นะฮะ Select Fighting Style นะฮะเลือกสไตล์การต่อสู้ของคุณ เราจะได้ชุดมาแล้วก็ใส่ได้เลยนะฮะปึ๊บ แล้วก็วิธีการใช้ท่านะก็คือให้เราทำการไปที่ ตัวนั่งสมาธินะครับ มันสังเกตได้ว่ามันจะมี 3 เมนูฮะมี Brave Style Body Fighting Style เนี่ยมีอยู่3นะฮะ ไอสีเขียวๆนี่คือ เราเลือกเมนู Brief Style อยู่นะฮะก็คือวิธีการเปลี่ยนเมนูนะก็คือทำการกดย่อนะครับแล้วก็ทำการกดค้างไว้ที่หน้าจอนะครับ นี่ทำการเลื่อนนะฮะโอเคถ้าวิธีการหยุดก็แค่ปล่อยนะ ก็ให้เราเลื่อนเห็นไหมเลื่อนได้เห็นไหมทุกคน ก็มาที่ Brief Style ก่อนฮะกดยกเลิกย่อนะฮะแล้วก็กดค้างปุ๊บ นี่ จะเป็นเมนูของท่าชื่อแต่ละท่าว่ามันมีท่าอะไรบ้างนะครับโอเค นี่ อย่างปานวารีก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ท่าประมาณ 10 ท่านะก็ ให้เราทำการอัพ skill ครับก็คือทำการ กดนี่ฮะ กดคลิกไปทีหนึ่งฮะที่เมนูที่เราเลือก เดี๋ยวใหม่นะ ขอใหม่ เนี่ยตอนแรกอยู่เมนูนี้ใช่ไหมก็ ให้เราทำการกดค้าง ปึ๊บไปทีหนึ่งนะฮะกดค้างแล้วก็หยุดนะฮะมันจะเขียนว่าเนี่ยฮะชื่อท่า water surface slash ที่มันเป็นรูปตัว i เหมือนรูปตัว i คือมันคือเลข1นะครับ ส่วนตัว i ที่มี2ตัวก็คือเลขที่2ฮะเลข2ก็คือเลเวลนี่แหละนะฮะกด yes ไปเลยนะครับ ปึ๊บกดค้าง นะครับ นี่นะครับเราจะไปอัพมาเวลที่2นะฮะแล้วก็ผมจะอัพให้เต็มนะฮะเวล3เวล4เขามาเขียนว่า you have master water surface slash คือคุณได้ทำการเป็นเซียนเป็น master ท่านี้แล้วนะฮะก็ให้เราทำการ กด back ได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็เลือกไปที่ ช่องอื่นฮะเดี๋ยวเรามองดูดีกว่าว่ามันใช้ท่าได้จริงเปล่านะฮะ เมื่อกี้เราได้ทำการ อัพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะ เดี๋ยวเลือกอาวุธด้วยนะทุกคน ผมลืม กดไปที่นี่ฮะ ลืม กดตั้งสมาธินะครับ แล้วก็ เดี๋ยวใหม่ กดผิดนะฮะ ขออภัย กดนั่งสมาธิใช่ไหม จากนั้นก็กดย่อนะครับ ปึ๊บ นี่ทำการเลื่อนเมนูเป็น Fighting Style นะฮะ แล้วก็กดยกเลิกย่อ แล้วก็กดค้างนะครับ จะเป็นเลือกอาวุธนั่นเองฮะ มีคาตานะ มี Great Sword ดาบใหญ่นะฮะ Knuckle อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เคียวนะ อ่ะ เคียวอันสุดท้ายนะ ผมจะเลือกเป็นคาตานะแล้วกันนะฮะ เขากดย่อ เอ้ยไม่ใช่ ขออภัยนะฮะ กดค้างนะฮะ มันก็ทำการถามว่าคุณต้องการซื้อหรือเปล่า แล้วกดเย็ดไปนะฮะ มาเราก็จะได้ดาบมา ประมาณนี้ นิจิรินเบรดนะฮะ โอเค ลองใช้ดีกว่า นี่ ยาซุยเขาเท่นะฮะ อันนี้จะเป็น cooldown นะ ที่มันเป็น cooldown เนี่ย อาจจะเป็นการท่าแรกจะเป็นการฟันดาบ แนวเฉียงเฉียงหน่อยใช่ไหม จะสังเกตว่าเรามีอยู่ท่าเดียวครับ ก็คือให้เราทำการไปที่เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ทำการอัพท่านะฮะ โอเค ก่อนที่เราจะอัพท่าเดี๋ยวเรามาดูตรง body ดีกว่า body มีความเร็ว speed นะฮะ นี่แล้วก็มีแบบพวกเนี้ยมีเลือด มี dash อะไรพวกนี้เราสามารถอัพได้ด้วยนะฮะ เลือกย่อนะฮะ แล้วก็กดค้างเฉยๆนะฮะ จะสังเกตนะฮะว่าเราทำการอัพท่าแรกแล้วใช่ไหม วิธีการอัพท่าที่2ก็คือกดย่อนะฮะ กดค้าง มันก็ทำการเลือกนะฮะ คือเราไม่จำเป็นต้องอัพเรียงตามนี้ก็ได้ฮะ คือเราสามารถย้ายไปอัพท่าที่3ได้เลยนะฮะ ก็คือกดเลือกย่อแล้วก็กดซื้อได้เลยนะฮะ เห็นไหม ผมจะอัพเต็มเลยแล้วกันนะทุกคน ประมาณนี้นะครับ ต่อไปท่าที่2ปึ๊บ อ่ะ ท่าที่4เลยก็ได้นะฮะ ปึ๊บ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  ผมจะซื้อทุกท่าเลยแล้วกัน ไม่ทุกท่าเอาแค่ที่คร่าวๆนะฮะ นี่ครับ อันนี้ยังเป็นท่าเดิมอยู่นะ Water Surface เนี่ย วิธีการเปลี่ยนท่าก็คือกดย่อนะครับ แล้วก็กดค้างนะ จะสังเกตได้ว่าไอ้ตรงปุ่มไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมที่ไฮไลท์อยู่อ่ะ มันจะเปลี่ยนชื่อนะ ก็คือจะเป็นเปลี่ยนท่าแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้คือท่าแรกอยู่ เดี๋ยวลองเลื่อนเป็นท่าแรกนะ เดี๋ยวหาดู นี่ท่าแรกอยู่นะ โอเค กดย่อแล้วก็กดเลื่อนเมนูนะ อันนี้ท่าที่2 Water View นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนท่า คือกดย่อแล้วกดค้างนะ จะเป็นการเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็คือเปลี่ยนท่านั่นแหละนะฮะ เอาง่ายๆ นี่ก็เป็นการ โอ้ย เท่ว่ะ นี่ อันนี้ก็จะมีคูณเท้าด้วย ประมาณนี้เลยท่าที่2นะฮะ เป็นการลอยนะฮะ แล้วก็ฟัน ต่อไปท่าที่4 เอ้ย ท่าที่3 ท่าต่อไป อุ้ย จะเป็นการฟันลมนะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับ อุ้ยอุ้ยวันนี้เป็นการ dash นะฮะโอ้ยดู จากตอนแรกผมอยู่ตรงเนี้ย มันโอ้โหมันมาไกลมากทุกคน ดาวอ่ะ อ๋อจะเป็นการลอยนะฮะแล้วก็ทำการอุ้ย ทำการกระโดดแล้วก็ฟันมาข้างล่างใช่ไหม ขอใหม่นะฮะ ให้เป็นกระโดดแล้วก็อู้พุ่งตัวมาข้างหน้านะแล้วก็ ดิ่งลงมาฟันนะฮะโอเค นะครับผม Waterfall Basin โอ้ยนี่จะเป็นการอุ้ยอุ้ยอุ้ยเท่มาก อุ้ย อย่างเอาทุกคนอย่างเท่เลย นะครับโอเคปานวาลีก็ประมาณนี้เลยนะครับ เราสามารถแบบอัพเพิ่มเติมได้ก็กดเมนูอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันฮะแต่ถ้าใครสมมุติว่าโอ้ยพี่ผมเบื่อปานวาลีแล้วก็ ทำการ พิมพ์ว่า ไปที่อันนี้ก่อนนะฮะ แว่นขยายกดพิมพ์ว่าเซรั่มนะฮะ ทุกคนเซรั่มประมาณนี้ กดก่อนแล้วกดนี่ทำการจะมีเสียงเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับเหมือนคล้ายๆโทเทมแตกอะไรพวกนี้นะ นี่คือจะสังเกตได้ว่า skill หายไปแล้วเว้ยปานหายไปแล้วก็คือเราได้ทำการทิ้ง ปานวาลีไปเมื่อกี้นะฮะก็คือ ทิ้งปานที่เราเรียนรู้ใช้ที่ใช้สมุดไปฮะที่ใช้หนังสือไปฮะก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนปานกันบ้างฮะ มาดูปาน flame นะฮะ มาดูปานที่2นะก็คือกดค้างเหมือนเดิมนะทุกอย่างทำเหมือนกันหมดเลยนะฮะแค่ปานท่าไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะฮะกดค้าง ใส่ชุดสุดฮะแล้วก็ ทำการอัพก่อนนะฮะ ขอเลือกดาบนะฮะคราวนี้เป็น เคนโดอ่ะ ปึ๊บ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 อุ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยเท่ นะครับผมประมาณนี้เลย แล้วก็ มาเลือกปานนะฮะมาอัพปานถ้า Annoying Fire อ่ะเดี๋ยวผมอัพ ปึ๊บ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  ก็อัพเหมือนกันเลยนะฮะ คือถ้าใครยังอัพไม่เป็นก็ย้อนไปดูปานวาลีนะผมสอนไว้แล้วนะฮะ ท่าแรก ท่าแรกของนี้ อุ้ยจะเป็นการ สปินดาบนะจะเป็นการหมุนดาบ ประมาณนี้นะครับไปรอบตัว360องศาเลยนะทุกคน นะครับประมาณนี้ โยริชิอะไรอันนี้เป็นนักดาบนะฮะ มาดูท่าต่อไปนะฮะกดย่อ Flaming Tornado ช่วย สุดยอด โอ้โหทุกคน วันนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองเสก ตัวใหม่นะฮะ ปึ๊บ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  อันนี้ตัวร้ายนะฮะ ท่าต่อไปนะฮะ นี่ท่าเดิม มาดูท่าต่อไป อุ้ยจะเป็นการ อุ้ย จะเป็นการกระโดดแล้วก็ฟันนะฮะ แบบเมื่อกี้เลย อุ้ยนี่คุณดาวยาวนานมากเลย ขอเปลี่ยนท่านะ Annoying Fire เอ้า อันนี้จะเป็นการ พุ่งคล้ายๆท่าที่มันเป็นของคล้ายๆท่าปานวาลีเลยคือจะเป็นมีท่าแดชเหมือนกันนะทุกคน ประมาณนี้ โอเค อันนี้ จะเป็นการฟาดดาบไปข้างหน้า โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปดูปานต่อไปดีกว่า นี่ดีกว่าปานนี่ดีกว่า Thunder สายฟ้า ก็เดี๋ยวเราดูท่าแรกนะฮะ ท่าแรก Distant Thunder อ๋อ จะเป็นการหมุนแบบ 360 องศาเหมือนกันฮะ วันนี้นะครับทุกคน ท่าที่2อันนี้ไปเร็วนะ Heat Lightning อ๋อ จะเป็นการ เรียกสายฟ้าเว้ย <coughs> นะครับ แล้วเราก็สามารถฟันธรรมดาได้ นี่ประมาณนี้ Rumble and Flash นะครับ อุ้ย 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 อันนี้จะเป็นท่าของ คล้ายๆของท่าเซนอิทซึน่าใช่แหละ คือท่ามันจะมีชาร์จ จะสังเกตว่ามันจะมีแบบชาร์จก่อนแล้วค่อยพุ่งนะ Thunder Club and Flash อ๋อ จะเป็นการพุ่ง อุ้ย นี่อย่างกับ The Flash ทุกคน เร็วอย่างสายฟ้า ก็คือสายฟ้านั่นแหละนะฮะ Light Spirit จะเป็นการฟันรัวๆประมาณนี้นะครับ Thunder Swarm ปึ๊บ อุ้ย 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 จะเป็นการวาร์ป เป็นการ ไม่น่าจะใช่วาร์ป น่าจะเป็นแบบพุ่งแบบ รวดเร็วฮะ ที่มองไม่ทันอะไรประมาณนี้ เร็วแบบจนมองไม่ทัน โอเคครับ ก็มาดูวิธีการโหลดเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะ ให้เข้ามาที่ ลิงก์ใต้คลิปหรือ description นะ เดี๋ยวแป๊บนึง นะทุกคน description ตรงเนี้ย หลายคน เอ้ย แป๊บนึง หลายคนคือไม่รู้จัก description นะฮะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะว่ามันเป็นไงนะ description นะฮะ เนี่ย อันนี้สมมุติว่าอันนี้คือคลิป ดาบพิฆาตอสูรนะ สมมตินะ แล้วก็ให้เรากดมาที่ลูกศรตรงนี้ฮะ เห็นไหม ที่ผมไฮไลท์ไว้อยู่เนี่ย เนี่ยลูกศรที่ผมเนี่ย เห็นไหม ที่มันเป็นชื่อคลิปอะทุกคนกดไปเลย เนี่ยครับเขาเรียกว่า description หรือคำอธิบายนะฮะ ก็ให้เรากดไปที่ลิงก์ดาวน์โหลดนะฮะ อันนี้ผมทิ้งลิงก์ อันนี้คือลิงก์ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันคนละ mod กัน คนละ add-on นะ ก็ให้เรากดเข้ามาเลยนะฮะ ผมจะมีเขียนว่าลิงก์ดาวน์โหลดแอดออนอยู่นะมาดูที่ Behavior pack นะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับปึ๊บ กด free access with ad นะฮะ ปึ๊บ นี่นะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็กด discover article ตรงนี้ แล้วก็กดกากบาทนะทุกคน นี่กากบาท นี่มันก็ทำการติ๊กถูกให้เรากด continue ไปเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่ง มันจะอยู่ในหน้า media file อันนี้ฮะ หน้านี้ ให้เรากดปุ่มสีน้ำเงินนะครับ ไปเลยปึ๊บทำการดาวน์โหลด อันนี้คือสำคัญมากทุกคน ทุก add-on มันต้องโหลดทั้ง Resource Pack กับ Behavior Pack นะ นอกจากบาง add-on นะมันอาจจะต้องบาง add-on มันอาจจะไม่ต้องโหลดทั้งสองก็ได้นะแต่ว่า add-on ส่วนใหญ่นะ ผมพูดถึง add-on ส่วนใหญ่ ก็คือ add-on พวกดาบพิฆาตอสูรอะไรพวกเนี้ย ที่มันมีทั้ง Effect Skill แบบเปลี่ยนแล้วก็ Texture Pack อะไรพวกเนี้ยฮะ ก็ส่วนใหญ่มันต้องโหลดทั้ง 2 อันนะครับ โอเค แล้วก็ให้เรากดเข้ามาที่อีกลิงก์หนึ่งนะครับ ลิงก์นี้ กดเหมือนเดิมฮะ Free Access นี่นะครับ มันจะมีอยู่ 2 ที่จริงทั้ง 2 ลิงก์มันจะมีทั้ง 2 เงื่อนไขเลย คือเราต้องทำทั้ง 2 เงื่อนไขอะก็คือกดไปที่ Discover เหมือนเดิมฮะปึ๊บ แล้วก็กดกากบาทนะครับ มุมขวาบนกากบาทนะทำการคลิกถูกแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งฮะ Relate Topics นะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ ก็ให้เรากดกากบาทเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะฮะมาทำการติ๊กถูกให้เรานะฮะ จากนั้นกด continue ปุ่มสีดำปึ๊บนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยปึ๊บแล้วนะฮะจะมีอยู่ 2 ไฟล์ใช่ไหม ก็ให้เราไปโหลด Es File Explorer นะฮะ อันนี้แอปนี้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันฮะ กับคอมเมนต์นะ กดเข้าไปเลยนะครับ พอโหลดเสร็จแล้ว แล้วก็มาที่ internal นะครับ ภาษาอังกฤษนะ internal ถ้าใครอ่านไม่ออก internal เห็นไหมตรงนี้กดไปเลยปึ๊บ มาที่ดาวน์โหลดฮะ down ปึ๊บ มันอยู่ 2 ไฟล์ใช่ไหม ก็กดอันนี้ กดมาที่ตัวเล็กก่อนฮะ อันนี้เลย ชื่อนี้เลยนะครับ กดค้าง มันจะทำการติ๊กถูกให้เรานะ กดเปลี่ยนชื่อนะครับ อันนี้ผมสอนแบบง่ายๆนะ ลบจุด zip ออกนะครับ ให้เหลือแค่นี้ เห็นไหม ตามผมเลย กดตกลงได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็ทำเหมือนกันนะฮะ กดค้าง ชื่อนี้เลยนะฮะ อันนี้ต้องดูชื่อดีๆฮะ เผื่อบางคนไปกดอีกชื่อหนึ่งคือไม่ได้นะฮะ คือเนี่ย สมมุติว่ามันมีไฟล์อื่นด้วยทุกคนไปกดเนี่ย มันผิดนะทุกคน เพราะมันคนละอันกันไง โอเค ให้เรากดมาที่ไฟล์นี้นะครับ กดเปลี่ยนชื่อเหมือนกัน อันนี้กดค้างนะฮะ มันจะทำการติ๊กถูก แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อปุ๊บ แล้วก็ลบจุด zip ออกเหมือนเดิม ปุ๊บ ให้เหลือแค่นี้นะครับ ถ้าใครงงก็คอมเมนต์มาได้นะ อันนี้ผมอาจจะพูดงงๆนิดนึงนะ นี่เราได้ทำการเปลี่ยนชื่อทั้งสองไฟล์แล้วนะฮะ ก็คือไฟล์อันนี้กับไฟล์อันนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ทั้งสองไฟล์เลยนะฮะ กดไปรอบหนึ่งฮะ มันจะขึ้นว่า มันจะมีหลายแอปให้เราเลือกว่าเปิดในไหนฮะ ก็ให้เรากดเลือกโลโก้ Minecraft แล้วเรากดเปิดฮะ มันก็จะทำการเด้งไปที่ Minecraft ฮะ และหลังจากนั้นให้เรากดเข้ามาที่ในแอปใหม่ แล้วก็ไปที่อีกไฟล์หนึ่งแล้วก็กดทำเหมือนกันฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ กดไปที่ไฟล์ที่เราลงปุ๊บ แต่ของผมมันไม่ขึ้นฮะ แต่บางเครื่องมันจะขึ้นนะ ก็คือให้เราเข้ามาที่ Minecraft นะฮะ คือกดไปที่ไฟล์มันจะเด้งไปที่ Minecraft นะครับ หรือบางเครื่องอาจจะต้องเลือกว่าเลือกที่ Minecraft มันถึงจะเด้งไปที่ Minecraft นะฮะ ก็เราให้มันขึ้น successfully เนี่ย แล้วเราก็ไปลงอีกอันหนึ่งเลยนะฮะ ปึ๊บ <laughs> ไม่งงนะ ถ้างงก็ทักมาส่วนตัวก็ได้นะฮะ อันนี้คือไฟล์นี้เราทำไปแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เรากดไปที่ไฟล์นี้นะ ที่เราเข้ามาที่ Minecraft อะ เนี่ยเราทำไฟล์นี้เสร็จแล้ว เราก็ต้องไปทำอีกไฟล์หนึ่งก็คือไฟล์นี้นะครับ ก็คือทำเหมือนกันเลย กดไปที่ Minecraft นี่นะครับ ให้ขึ้น import start โอเคครับทุกคน หลังจากนั้นฮะ ก็ให้เราทำการ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ เลื่อนลาตรงนี้นะครับ Add on Resource Pack กด My Pack นะครับ กด Demon Slayer กด Activate ปุ๊บ ให้มันมาอยู่ในช่อง Active นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็อัน Behavior ก็ทำเหมือนกันฮะ กดมาที่ My Pack นะฮะ กดรูป Demon นะฮะ รูปโลโก้ Add on เลยนะครับ Continue ไป ให้มาอยู่ในช่อง Active ทั้งสองอันเลยนะครับ เห็นไหม แล้วก็อันนี้ยังไม่เสร็จ อันนี้อย่าเพิ่งกดสร้างโลกนะ ผมเตือนแล้วนะ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดมาที่ experiment ก่อนนะฮะตรงนี้ แล้วก็กดเปิดตามผมนะ เดี๋ยวเปิด เปิด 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 ที่จริงมันอาจจะไม่ต้องเปิดหมดก็ได้ แต่ผมเอาให้ชัวร์เลยเปิดหมดนะ เผื่อถ้าสมมติผมปิด อันไหนไปเผื่อมันจะใช้ไม่ได้นะ อันนี้ ถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยนะว่ามันต้องเปิดอันไหนนะ คือสุ่มๆเอานะฮะว่าฟังก์ชันไหนต้องใช้ยังไงก็เปิด กดเปิดเลยเลยนะฮะ ผมกดเปิดเลย แต่ของคนอื่นไม่รู้นะว่าเขาลงกันยังไงนะ แต่ของผมเปิดหมดเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์มาดูเสียงพัดลมมากเลยอะคือไม่อยากเปิดพัดลมนะ คือนั่งร้อนอยู่คนเดียว อันนี้คือผมร้อนมากอยู่ในห้องอับๆเนี่ย ไม่ได้เปิดพัดลมอะไรเลยนะ เพราะไมค์มาดูดเสียงนั่นเอง โอเคครับ ก็เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ให้เรา ทำการตอนเนี้ยมันเลือกอยู่ที่ไอช่อง มันอยู่ที่ช่องที่1ใช่ไหมมันถือไอเทมอยู่เห็นไหมที่มันเรืองแสงสีม่วงๆครับ ก็ ให้เราเลื่อนเป็นช่องอื่นนะครับ ช่องอะไรก็ได้นะฮะปึ๊บผมเลื่อนไปช่อง3นะ แล้วก็ให้เรา เขาบอก look down to assign family ก็คือเลือกตระกูลนั่นเองนะฮะก็คือให้เราหันหน้าลงนะครับ ก็คือมันจะหายไปแล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็จะหายติด ไอสถานะสีดำๆอะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน โอเค ก็คือให้เราทำการตอนแรกใช่ไหมสมมติว่าเป็นดำอยู่ก็คือ ให้เราทำการ ตอนนี้อยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหมก็ให้เราทำการเปลี่ยนไอเทมนะ ปึ๊บ แล้วก็ หันลงมานะครับ มันก็ทำการ เดินได้แล้วนะครับ โอเค เพราะตอนแรกมันให้เราเลือก ไอ้นี่ก่อนนะ Family กันเนี่ย มันเลยเลือกไม่ได้ เอ้ย มันเลยเดินไม่ได้นะครับ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับไซอุนละเด้อไปละ